สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ คุยเรื่องคนมาหลายคลิปแล้วก็คุยเรื่องหมาแต่เรื่องหมานี่มันก็เกี่ยวกับคนอยู่ดีนะครับผมในฐานะ เป็นประธานกองทุนอิสรพล กองทุนนี้ก็ดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดครับผมจึงมีความคุ้นเคย และรู้จัก สันดาน ไอหมาพวกนี้เป็นอย่างดี นะครับผม กรณีไอซาร่าเนี่ย เป็นหมาที่ เขาเลี้ยงมานะไม่ได้เป็นหมาจรจัดนะหมาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก แล้วอยู่ๆวันหนึ่ง วันร้ายคืนร้าย คุณยายซึ่งเป็นเจ้าของมันเนี่ยกวาดอยู่แล้วมาหยิบชามข้าวหมาเขาจะเอาไปเก็บหรือจะเอาไปล้างก็ไม่รู้นะ มันดุ่มๆมามันก็โดดงับคุณยายแหละดีคุณยายไม่ล้มหัวฟาด เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะดีนะไม่เป็น ปรากฏว่าพอไอ้ซาร่านี่มันตั้งสติได้มารู้ว่าเป็นเจ้าของมันก็คายออกไปคุณยายก็โมโหแบบแม่งเลี้ยงไม่เชื่องอ่ะ ไอ้หมาเวรตะไลไอ้หมาส้นตีนนี่เลี้ยงไม่เชื่องก็เลยแจ้งเทศบาลมาจับไป แล้วก็มีข่าวว่าไอ้ซาร่าเนี่ยมากัดคนในบ้านเหมือนกัน เคยกัดสองหนสองคน ก็เลยเรียกเทศบาลมาจับคือไม่เลี้ยงแล้วไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่เลี้ยงเทศบาลก็มาจับแบบ ใช้ห่วงอะนะใช้บ่วงแล้วก็แบบทุลักทุเลมากอะ หมามันก็สู้อะหมามันดุอะแยกเขี้ยวสู้สู้พอล็อกได้ปุ๊บ ก็เอาผ้าไปคลุมมันแล้วก็ฉุดกระชากลากถู อุ้มมันไปคือรถนี่มันไม่ได้ตัวใหญ่เลยนะ มันก็เป็นหมาไทยธรรมดาตัวเล็กๆอ่ะ ขึ้นรถเยี่ยวแตกเยี่ยวตาลเลยมันตกใจไง อยู่ๆคนมาทำร้ายมันอ่ะ พอไปขึ้นรถ เสร็จก็ไปถึงเทศบาลก็ไปไว้ในกรง เทศบาลบอกว่ามีจิตอาสาเอากรงมาให้ เอาไว้ในกรงแล้วปรากฏว่ายังไงอ่ะ ซาร่าแม่งหนีออกจากกรงเว้ยตอนแรกผมก็คิดว่ามันหนีไปได้ไงวะมีใครตั้งใจเปิดให้มันหนีหรือเปล่าวะหรือล็อกไม่แน่นวะอะไรวะไปดูปะว่ากรงมันไม่มีที่ล็อกครับ คือเอาหมาเข้าไปแล้วก็ปิด มันก็ไม่มีที่ล็อกที่ล็อกมันใช้ไม่ได้ หมามันก็ดันออกมาก็หนีไปได้ ก็ไม่รู้จงใจเจตนาหรืออย่างไง ตอนนี้ก็จากบัดนั้นจนบัดนี้ก็ยังหาตัวไอ้ซาร่าแม่งไม่เจอ ก็ไม่รู้มันเป็นตายร้ายดียังไงจ้องวงจรปิดแม่งเสียทุกกล้อง แล้วไม่รู้มันจะหมดงบประมาณทำหอกอะไรไอ้พวกเทศบาลต่างๆทั่วประเทศนะ หรือในเมืองในอะไรก็ไม่รู้มันจะติดกล้องวงจรปิดไปหา พระแสงอะไรไม่มีการเช็คเลย พอจะใช้ก็กล้องเสียใช้ก็กล้องเสียแล้วจะติดทำหอกอะไรให้มันเสียเงินเสียทองวะ ไม่มีกล้องวงจรปิดครับ แต่ก็มีชาวบ้านเห็นมันอยู่มุมถนน ก็แสดงว่ามันออกมาจากกรง ก็แสดงว่าไม่ได้โดนฆ่า ไม่ได้โดนอุ้มฆ่า ไม่ได้โดนไปทิ้ง ก็คือมันหนีไป มันคงหนีไปแบบกระเจิดกระเจิงอะ ไปหาทางไม่เจอ หาทางกลับไม่เจอ แล้วนี่ก็หลายวันแล้ว มันก็จะแดกอะไรก็ไม่รู้ มันก็จะหิวโซอะ ทุรนทุรายแต่ถามว่า สมน้ำหน้ามันดีไหมก็น่าจะสมน้ำหน้ามันอะมึงเสือกไปกัดเจ้าของอะ แต่คิดอีกที เจ้าของแม่งใจร้ายไปหรือเปล่าวะ ฮะ เลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กเห็นแม่งเจ้าหน้าที่เทศบาล มาจับมาแบบโอ้โหแบบ คือคนเลี้ยงหมาใครมาทำกับหมาเราอย่างเงี้ย เรายังมีความสุขดีอยู่เหรอวะคุณยาย ไม่ใช่คุณยายคนเดียวด้วยก็คนในครอบครัวนั่นด้วย แล้วยังไงต่อก็ไม่ไงต่อป่านนี้มันก็คงจะตายหงตายห่าไปแล้ว อ่ะ มันก็โดนหมาตัวอื่นกัดโบหมาเจ้าถิ่นกัดหมาอะไร กัดไปแล้ว แล้วยิ่งมันแบบหิวโซอย่างเงี้ยมันไม่มีแรงที่จะไปสู้กับใครหรอก ก็จะเป็นสากาใจกับคุณยายมาแต่คุณยายปรากฏว่าคงระลึกได้ละมั้งเพราะว่าเจ้าหน้าที่ กลุ่มของ วอตดอกก็ไปคุยให้คุณยายไปตามหา เพื่อที่ว่าคุณยายไปตะโกนเรียกมันได้ยินเจ้าของมันอยากจะออกมา ก็ไปยื่นเรื่องเหมือนกันก็คงจะรู้ละก็คงสงสารมันแหละ นะ แล้วผมบอกให้ว่าครั้งนี้นะ ไอ้ซาร่ามันก็ตายไปถ้ามันไม่ตาย มันก็ไม่รู้มันจะไปอยู่ไหนก็คงไปอยู่ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคงมีคนรับเลี้ยงนะ เพราะว่าวอร์ด็อกเขาก็มาดูแลอยู่วอร์ด็อก ถ้าเกิดมันตายไป คุณป้าก็คงจะเศร้าใจไปตลอดชีวิตอะผมบอกให้ จริงๆที่ตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต ก็แค่ไปซื้อกรงมานะ แล้วก็มันขังไว้ในกรงก็ได้เปล่าวะ คือหมาพวกนี้นะผมจะบอกให้นะมันอยู่บ้านมันติดบ้าน แล้วมันก็คิดว่าบ้านเนี่ยเป็น safety zone เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด มันอยู่บ้าน มันดูแลบ้าน ใครเข้ามามันกัดใครเข้ามามันเห่า งูเลื้อยในบ้านมันเอาชีวิตเข้าสู้ ไม่รู้จะโดนงูเห่างูจงอางกัดตายหงตายห่าไหม มันสู้ เพื่อปกป้องคนในบ้าน นะ แล้วปรากฏว่า safe zone ของมันเนี่ยโดนเจ้าของมันเนี่ย สั่งคนมาจับมันอุ้มมันไปอ่ะ นะ ถ้ามันพูดได้นะมันก็คงจะเศร้าคงจะด่าชิบหายหมดเลย จริงๆนะ ไอ้เรื่องนี้ทำไมว่ามันแค่หมาตัวเดียวมึงจะอะไรกันนักกันหนาวะผมจะบอกให้เรื่องเล็กๆน้อยๆหรือจะเรื่องใหญ่โตมโหฬารเท่าไหนนะครับมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะเว้ย คือมึงไม่รู้จักหมามึงไม่เลี้ยงหมา มึงก็จะไม่รู้หรอก บางคนหมาตายแม่งเสียใจมากกว่าญาติตายอีก เอาจริงๆ เพราะมันเป็นความผูกพันเว้ย เข้าใจไหม ก็จะมารับผิดชอบยังไงเทศบาลเห็นนายกออกมาพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นหมาตัวเดียวยังดูแลมันไม่ได้เลยแล้วจะดูแลคนในพื้นที่ได้ยังไงวะ จะดูแลลูกบ้านได้ยังไงวะ หมาตัวเดียวมึงยังไม่มีปัญญาดูแลเลยนายก เนี่ย เอ่ยชื่อให้หน่อยนะ จะได้เป็นเกียรติ นายชูเกียรติบุญมีนายกเทศมนตรีตำบลบางบาน นะ เอ่ยชื่อหน่อย รับผิดชอบอะไร แล้วหมาตัวเดียวแม่งหาไม่เจอ ผมคิดว่าแม่งคงเป็นศพไปแล้วล่ะ จริงๆ ถ้ามันไม่เป็นศพมันต้องทุรนทุรายออกมาเข้ามาในหมู่บ้านมาหาของกินหาอะไร หมามันคงไม่เข้าป่าหรอก แล้วมันมีป่าเปล่าก็ไม่รู้แถวนั้น นะ ผมจะบอกให้นะว่าหมาแม่งมีชีวิตจิตใจนะ แล้วหมามันรักเจ้าของมากๆมันก็มีหมาบางตัวแบบไอ้ซาร่าเนี่ยมันคงจะเป็นโรคประสาทเป็นโรคจิต แต่วิธีการแก้ปัญหาไม่ใช่ผลักไสไล่ส่งเขาในเมื่อมึงเลี้ยงเขามาแล้ว ถ้ามึงยิงกระบาลมันตายซะยังดีกว่า เข้าใจป่ะ หมามันไม่เคยจากบ้านไปมันไปอยู่ที่อื่นมันเดี๋ยวมันก็ซึมเศร้าเดี๋ยวมันก็หงอยตายจะบอกให้ เวลาดีก็เอามาเลี้ยงมาทะนุถนอมเมียเวลาเด็กๆเนี่ยนะ ตอนหมาแม่งตัวเล็กๆน่ารักอะโอ้มาเลี้ยง พอแม่งโตขึ้นก็แม่งผลักไสไล่ส่งมัน ตัดสินใจดีๆนะพวกมึงอะนะถ้าเกิดว่าไม่มีปัญญาเลี้ยงหมาไม่ว่าจะเป็นหมา พันธุ์ไทยหรือหมาพันธุ์ดังๆพันธุ์แพงๆถ้ามึงไม่มีปัญญาเลี้ยงนะ มึงอย่าเลี้ยง มึงอย่าเลี้ยง ย้ำอีกทีมึงอย่าเลี้ยง เชื่อกู นะมันไม่เป็นผลดีทั้งมึงแล้วก็หมาที่มึงเลี้ยงหรอก รวมทั้งหมาแมวอะไรด้วยนะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ จะชอบก็โอเคไม่ชอบ ผมก็โอเค มาซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้เล่มละ290 บาทนะ เป็นหนังสือซึ่ง ผมตั้งใจเขียน ทุ่มเทด้วย และคนอ่านได้ประโยชน์จริงๆด้วย เงินไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด นะครับผมตอนนี้ก็ดูแลหมาอยู่เยอะหน่อย ตอนนี้พระนางพญาสยามวาระ4ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับ สั่งบูชาได้290 บาทเงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่า ดูในช่องกริชโพสต์ชาแนล ก็เข้าไปดูโฆษณาด้วยแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของให้ผมด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งครับ นี่ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามขอให้ท่านมีความสุขนะและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกันชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน